อ่ะ ขอบคุณครับ ใช่ เกรดสี่คณิตศาสตร์นะฮะ ขอบคุณครับ สาวระยอง สาวจันทร์เจอกันระยองบ่อยไง ขอบคุณครับ วันนี้พูดอะไรดีอะ ได้ฟังเรื่องราวไอ้จอนไหม ฮะ รักจอนนะ รักไอ้จอน แม่ก็ปลื้มใจด้วยจ๋า อะไรอะตัง อ๋อ ตัง เอาตังมาให้อีกแล้ว อ๋อ ตังของหนูของพี่ โอเค ขอบคุณครับ ยังไงล่ะ อุปการะไอ้จอนเหรอ ฮะ มาไกลด้วยไปจอนกลับจันทร์ด้วยสิ ฮะ ไป แต่ว่าโฉนดที่ดินต้องให้จอนมันนะ ให้มันดูแล ให้มันดูแลไว้ ไม่ ถ้าใจดีหน่อยก็เซ็นโอนให้มันไปเลย แต่หนูช่วยมันดูแลไม่ต้องห่วงหรอก นะ นี่ ขอเพลงอะไร บวชพระดีกว่า ผมจะให้จอนบวชพระไหม ไม่ไหวแล้วบวชพระดีกว่า แต่แบบเขาเพิ่งมีความรักใหม่ไง แต่ร้องให้ฟังนิดนึงก็ได้ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ ผันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหวเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบ มีแต่รบราฆ่าฟัน อายุคงสั้นเข้าไปทุกที อันนี้เป็นความคิดของไอ้จอนที่คิดจะบวชแต่ยังไม่ได้บวช จ้ะ แม่กอดทีได้บ้าง เอาสิ มามามา ถ้าเป็นสาวมาขอผู้ชายกอดอย่างเงี้ยไงอะ อืม เป็นสาวเป็นนางอยู่ เนาะ ไปทำผมมาไฮไลท์มาก็ไม่ได้ดูว่าแก่ลงเลย ใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วทำไฮไลท์ ชีวิตจริงผมดกดำสวย นั่น โอ้โห นี่มาดูเลยอันนี้พกยามาด้วยนะ ในกระเป๋า เป็นกระปุกเลยนี่ เฮ้ย เห็นแบงค์เทาแล้ว แบงค์เทาแล้ว แบงค์เทา นี่ นี่ไง นี่ไง ขอบคุณครับ อ๋อ เดี๋ยวแบ่งจ้อนพันหนึ่งด้วยนะ อืม ผู้ติดตามมาด้วย ไม่เคยจะคุยกันเลยนะเรา ติดตามอย่างเดียว ฮะ ทำอะไรผิดมาไม่ดี โห ไม่ดีนั่นแหละ ทำอะไรผิดมาล่ะ ดูเลยอัน หูไม่ดีเลย เดี๋ยวปรับเพิ่มวอลลุ่มหน่อยงั้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะแม่ กลับแล้วไง โอ้โห โชคดีครับแม่ อ่ะ อ่ะ จับมือ จุ๊บมือที หนู มรดกเป็นของเราแล้วล่ะ สวนทุเรียนที่เมืองจันทร์น่ะ มันต้องเป็นชื่อเราแล้วล่ะ นะ นั่นแหละ แม่ แม่ดูคนเดียวไม่ทั่วถึงต้องเป็นคนช่วยดูแล ถูกนะแม่เนาะเผื่อมันมีสัตว์นู่นนี่นั่นเข้ามาในสวนเราเนาะใช่ หนู แม่นั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็เซ็นเป็นชื่อหนู นะเดี๋ยวหนูจัดการให้หมดเลยใช่ จัดการแม่ด้วย ยังไงยังไงล่ะ จ๋ามามา อ่ะ อ่ะลูกสาว ลูกสาวมองกล้องหน่อยลูก ขอบคุณค่ะไหนดูหน้าที่ไม่เห็นหน้าเลย เฮ้ยน่ารักอืมเป็นเสียงกันได้ไงน่ารัก ขอบคุณครับมาทีนี้ จอห์นก็มีข่าวแว่วมาว่าต้อง